สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ FLAT Channel นะฮะผมช่างแฟลตยะลานะครับโอ้วันนี้มีความแปลกใหม่เราในคลิปของผมนะฮะวันนี้ผมก็มารีวิวกับเก้าอี้สนามนะฮะหลังๆมาเนี่ยผมเดินทางไปปิกนิกเยอะมากเลยหลังๆก็เลยซื้อเก้าอี้สนามมาฮะนี่ก็เปิดถุงมาเลยนะเปิดถุงมาก็ในถุงนี้จะมีถุงร่มให้ก่อนนะเป็นหุ่ม ถุงแบบหุ้มให้อีกทีนึงก็ไอ้ตรงหัวมันก็จะมีสายรัดสายอะไรนะเป็นกิ๊บกิ๊บรัดเป็นสายดึงอะไรกันเนี่ยนะก็ดีนะเปิดออกมาปั๊บก็โอเคประมาณนี้เลยนะฮะมีเหล็กแข็งแรงนะเปิดมากางได้สมบูรณ์เลยฮะ กางได้ดีเลยยับยับหน่อยนะแล้วดัดดัดมานิดนึงฮะเอาดูดูแขนด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นยางสปริงฮะกันขาดนะอัปเดตจากเวอร์ชันที่แล้วว่าสายตัวเนี้ยหลายคนรีวิวว่าชอบขาดมากตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกกันขาดกันอะไรนะจะมีมันจะมีนั่นนะก็จะมีหมอนให้ด้วยนี่มีจะมีถอนหมอนให้นะสำหรับเอาไว้พิงนะก็ไอตัวนี้ปรับนอนได้นะก็จะมีแบบตีนตุ๊กแกแปะไว้ตรงนี้อ่าสามารถถอดได้ ถอดได้ใส่ได้นะไอตัวนี้เนี่ยมันเวลาเรานั่งเนี่ยมันจะไปถึงประมาณแบบท่านอนได้เลยนะเก้าอี้ก็แข็งแรงนะฮะด้านข้างก็ไอตัวพลาสติกอะไรก็ถือว่าในระดับหนึ่งนะนี่ใช้งานก็โอเคมาผมจะไปลองนั่งดูนี่ลองนั่งดูก็โอ้ก็นั่งสบายดีว่ะเออไม่เคยลองนั่งเก้าอี้ปิกนิกแบบชัดเจนเลยไม่เคยมีของตัวเองนี่เป็นครั้งแรกนะก็ลองดูนะข้างๆก็ใส่ใส่แก้วน้ำได้ พักแขนนี่กระเป๋าอยู่ด้านข้างนี้มีสองช่องสามช่องนะมีหนึ่งช่องใหญ่แล้วก็สองช่องเล็กนะใส่มือถือใส่ของได้เลยสบายๆนะ power bank อะไรอ่าตัวปรับเนี่ยตัวปรับเนี่ยตัวปรับด้านดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะเนี่ยปรับเอนได้เลยนะเป็น auto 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 นะครับเนี่ยปรับได้นะนี่ดึงขึ้นมาตรงนี้สามารถดอนได้นะแล้วก็ผมก็ลองตั้งขาดูเออมันก็ไม่เอนไปข้างหลังว่ะไม่ล้มจริงๆแต่ให้ดีเอาเก้าอี้มาตั้งข้างหน้านะก็ปรับเอนได้สบายเนี่ยพิงพิงได้สบายเลยโอ้โหอยู่กลางแม่น้ำสบายๆเลยช่วงนี้ผมเที่ยวบ่อยมากไปดูทะเลหมอกดูอะไรนะนี่แล้วก็วางแขนวางอะไรเนี่ยค่อนข้างจะนี่หันซ้ายมาดูด้านนี้นะนี่เวลาขยับก็ขยับแกนตัวนี้นะอันนี้นี่เสาข้างๆมาผมก็ลองนั่งดูนะเขารีวิวว่านอนนอนได้นะไม่สบายประมาณนี้นะไม่กลัวโดนนะโอเค